Ontario Knife Company เนี่ยเป็นบริษัท อเมริกันที่เก่าแก่ถึง 133 ปีครับ เป็นบริษัทที่ผลิต มีดและก็เครื่องมือต่างๆ ถ้า 1898 นี่ก็คือยุคของคาวบอยเลยครับ มันหลังจากการดวลปืนที่ OK Corral ของ Wyatt Earp แล้วก็ Doc Holliday เนี่ย แค่ 8 ปีเท่านั้นเองนะครับ ก็จะเป็นยุคของการ ตะลุยตะวันตกกันอยู่ มีดของ Ontario Knife เนี่ยเป็นมีดที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้จริงจังนะครับ ไม่ได้เน้นความสวยงาม ไม่ได้เป็นมีดสะสม ราคาพอสมเหตุสมผลที่เราจะเอาไปใช้จริงจังได้ แล้วก็เกือบทุกเล่มยังผลิตในอเมริกาในฐานะที่เป็นมีดและเครื่องมืออยู่ มีดเล่มหนึ่งที่ ผมว่าเป็นตำนาน แล้วก็ยังผลิตโดย Ontario อยู่ก็คือเล่มนี้ครับ มันมีชื่อในทางการว่า USMC Fighting Knife นะครับ หรือว่า Utility Knife มันออกแบบในยุคสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ตอนนั้นเนี่ย USMC หรือว่า US Marine Corps เนี่ยต้องมารบใน Theater Pacific คือสมรภูมิแปซิฟิกที่เป็นป่าทึบ นะครับ ทาง Marine Corps ก็พบว่า เขาจะต้องมีมีดที่สามารถจะใช้ งานได้หลากหลาย รวมทั้งใช้ต่อสู้ระยะประชิดยามจวนตัวขึ้นมาในป่าทึบด้วย ก็เลยมีการประกวดมีดขึ้นมานะครับ มีดเล่มนี้ แต่แรกเลยเนี่ยถูกออกแบบออกมาโดยบริษัทคามิลัสนะครับ ก็ในช่วงสงครามก็ต้องผลิตกันเป็นล้านๆเล่ม ก็เลยมีบริษัทหลายๆ บริษัท ที่หลังจากที่มีออกแบบเรียบร้อยก็บริษัทเหล่านี้ก็เข้ามาผลิตกัน ซึ่งก็มีหนึ่งในนั้นก็คือ Ontario ด้วยนะครับ USMC Fighting Knife เนี่ยนะครับจะเป็นมีดที่มีใบมีดยาว 7 นิ้ว ทรงโบวี่ครับก็คือ คมด้านข้างโค้งขึ้น มี คมด้านบนประมาณ 2 นิ้วนะครับด้านบน สันหนา ทำจากเหล็ก 1095 เคลือบผิวด้านเพื่อกันแสงสะท้อน มีกันนะครับ ตัวด้ามเนี่ยทำจากหนังอัด เป็นชั้นๆ เพื่อความทนทานนะครับ แล้วก็เคลือบสีกันน้ำเข้าไปอีก นาวิกโยธินสหรัฐในยุคนั้นเนี่ยก็พบว่าเป็นมีดที่ใช้งานได้ หลากหลายมากใช้งานจริงจังมาก ตั้งแต่เปิดปี๊บเปิดกระป๋อง เปิดปี๊บน้ำมัน เปิดกระป๋องอาหาร นะครับ ขุดหลุมตอนเช้าๆไปจนกระทั่งเป็นอาวุธชิ้นสุดท้ายที่ต้องต่อสู้ประจันบานกันในป่าลึกนะครับ พอหลังสงครามมันก็เลยกลับมา ติดตัวพวกเขากลับมา แล้วก็กลายเป็นมีดที่ใช้งาน กลางแจ้งในอเมริกาที่แพร่หลายมากเล่มหนึ่ง USMC Fighting Knife อันนี้ก็ยังประจำการในกองทัพสหรัฐมาตลอดนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ผู้ที่ผลิตส่งให้กับ US Marine Corps ก็คือ Ontario บริษัทเดียวครับ มีดที่อยู่ในมือผมนี้นะครับ มีชื่อทางพาณิชย์ว่า Ontario 498 นะครับ มันยังเป็นมีดที่ผลิตตามสเปคของ US Marine Corps ทุกกระเบียดนิ้วนะครับ ยังเป็น military spec อยู่เหมือนเดิม เป็นยี่ห้อเดียวที่ยังผลิต military spec แบบนี้อยู่นะครับ แล้วก็คุณก็สามารถจะเป็นเจ้าของมันได้เป็นมีด ที่พิสูจน์มาแล้วจากการใช้งานในสงครามโลกครั้งที่ 2 ในป่าทึบว่ามันใช้งานได้หลากหลายเป็นมีดเอาตัวรอดได้ดีนะครับ นี่คือ 498 หรือ US Marine Corps Fighting Knife ครับ มีดอีกเล่มหนึ่งที่ Ontario ผลิตอยู่ในตอนนี้แล้วก็เป็นมีดในตำนานก็คือเล่มนี้ครับ มันมีชื่อว่า Air Force Survival Knife นะครับ เป็นมีดที่ออกแบบมาในยุค 1950 ก็คือหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นช่วงสงครามเกาหลีนะครับ ตอนนั้นก็เป็นยุคเครื่องบินเจ็ตนะครับ แล้วก็ นักบิน ก็จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ติดตัวเวลาที่เครื่องบินตกจำเป็นต้องเอาตัวรอดนะครับ ทาง Department of Defense ของอเมริกาก็มีการประกวดการออกแบบมีดที่เหมาะสำหรับการใช้เอาตัวรอดหรือ survival ในป่าทึบในเกาหลีนะครับ บริษัทที่ชนะการประกวดออกแบบมาก็คือบริษัทที่ชื่อว่า Case นะครับ Case Knife ก็ของอเมริกาเหมือนกัน หลังจากประกวดแบบสำเร็จแล้วก็มีการประกวดว่าใครจะผลิตมีด ปรากฏว่าคนที่ได้ contract ไปก็คือบริษัท Camillus นะครับ แล้วก็ผลิตเล่มมีดเล่มนี้อยู่หลายสิบปี Air Force Survival Knife นะครับ เป็นมีดที่มีใบมีดยาว 5 นิ้วนะครับ ขนาดกำลังเหมาะของการใช้งาน ทรงคล้ายมีดโบวี่ครับ คือคมด้านล่างโค้งขึ้น แล้วก็มี คมด้านบนปลายยาวประมาณนิ้วเศษๆสันหนานะครับทำจากเหล็ก 1095 ทำผิวด้านกันแสงสะท้อนมีร่องเลือดตรงนี้นะครับ คม บางเฉียบใช้งานได้ดีเลย สัน เป็นหยักเลื่อยนะครับ สำหรับเลื่อยไม้ได้ ทุบฟัน ทุบกระดูก เฉือนได้หมด ที่กันจะมีรูอยู่ 2 รูสำหรับร้อยเชือกนะครับ เราสามารถจะเอาไม้มาประกบ เชือกมัด ทำเป็นปลายหอกได้ ที่จะใช้ป้องกันตัวหรือว่าใช้หาอาหารในยาม Survival ได้ครับ ด้ามเป็นทรงหกเหลี่ยมที่แข็งแรงมากนะครับ สามารถจะใช้ทุบใช้ตีใช้ เป็นเครื่องมือตอกอะไรได้สารพัดเลย ตัวด้ามทำจากหนังอัดคลาสสิกมากนะครับ ทำให้จับกระชับมือไม่ลื่นครับ ต้องบอกว่ามีดเล่มนี้เป็นมีดที่แพร่หลายมากนะครับ ถ้าลองค้นภาพดูก็จะเห็นว่า มีบุคคลชื่อดังทั้งหลายที่เป็นนักบินทั้งหลายเนี่ยพกมีดเล่มนี้ติดอยู่ที่หน้าอก เพราะมันเป็นมีด survival ที่เขาต้องมีติดตัวเวลาขึ้นบิน ในยุคสงครามเวียดนามเนี่ยก็มีมีดลักษณะนี้เล่มนี้เนี่ยเข้ามาในบ้านเรามากมายเลย เป็นของเหลือใช้สงคราม ตัวผมเอง ก็เคยใช้มีดเล่มนี้เดินป่าในสมัยเด็กๆมาตลอดนะครับ แต่ตอนนี้ยังหาไม่เจอเล่มเดิมเนี่ยแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ได้ของ Ontario ไปแล้ว นะครับ Camillus ก็เป็นผู้ผลิตมีดรุ่นนี้มาตลอดจนกระทั่งปี 2006 นะครับ ทาง Department of Defense ก็ให้รางวัล contract ผลิตมีดนี้กับ Ontario ตอนนี้ Ontario ก็เป็นบริษัทเดียวที่ผลิตมีด Air Force Surviving Knife ตัวนี้ครับ แต่สำหรับตัวผมเองแล้วนะครับ ผมประทับใจมีดเล่มนี้มาก เล่มนี้เป็นมีด Ontario ที่ผมใช้มาถึง 20 ปีแล้วในการเที่ยวป่าเดินป่า มันชื่อรุ่นว่า Ontario SP5 นะครับ เป็นมีดทรงโบวี่นะครับ ปลายใหญ่สักนิดนึง มีคม 2 ด้านนะครับ ใบมีดยาว 10 นิ้ว ด้ามยางนะครับ จับกระชับมือมาก น้ำหนักลงที่หัวตัดฟันได้ดีเข้าป่าได้ดี ผมมีมีดเล่มนี้ติดเป้ไปทุกทีที่เข้าป่าที่มันเป็นป่าทึบที่ต้องสำรวจเส้นทางต้องถางต้องขุดต้องฟันนะครับ แล้วก็ใช้งานมันอย่างไม่ได้ถนอมเลยนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นมีดที่ลงตัวมากสำหรับการเดินป่า โดยเฉพาะยิ่งในป่าบ้านเราที่มันรกทึบนะครับ สามารถจะตัดฟันได้ดีมีน้ำหนักขนาดกำลังดีนะครับ แข็งแรงใช้งานทนทาน ผมมันใช้มันทั้งฟันทั้งตอกทั้งทุบสารพัด อันนี้คือใบมีดของ Ontario SP5 นะครับ เป็นทรงโบวี่ยาว 10 นิ้วนะครับ ก็คือทรงโบวี่เนี่ยมันจะมีท้องโค้งลงไปนิดนึงหัวปลายใหญ่ มีคมด้านล่างโค้ง แล้วก็ด้านบนก็มีโค้งมาอีกประมาณ 2 นิ้วเศษนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคม 2 ด้าน สันหนานะครับ ไม่ต้องกลัวจะหักจะชำรุดเลย ส่วนคมบางคมใช้งานได้ดี ตรงนี้ไม่มีคมสามารถจะจับถนัดได้นะครับ ด้ามเป็นด้ามยางที่พิสูจน์มาแล้วนะครับ ผมใช้มา 20 ปีไม่ได้ดูแลเลย มันก็ไม่กรอบไม่เปื่อยไม่ยุ่ย จับถนัดมือไม่ลื่นนะครับ ใช้ตัดฟันได้ดีมากครับ ซองก็เป็นซองผ้าครึ่งหนัง ใช้งานได้ดีมาก เล่มนี้เป็นมีดที่ต้องมีเลยครับสำหรับนักเดินป่าบ้านเรา ส่วนเล่มนี้ก็คือ Rat 7 นะครับ มีความยาวใบมีดประมาณ 7 นิ้ว เท่ากับ USMC Fighting Knife แต่ว่าเป็นมีด Full Tang ที่ออกแบบมาเป็นสมัยใหม่หน่อยนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวใบมีดได้ยาวตลอดหนาแข็งแรงมากนะครับทำจากเหล็ก carbon steel แล้วก็ทำผิว powder coat ด้าน ใช้งานไม่ต้องระวัง ไม่ต้องรักษากันเลย ดูแลแบบไม่ต้องดูแลอะไรมากมายเลยนะครับ ตรงนี้มีร่องให้จับถนัดมือสำหรับทำงานเหลาตัดงานละเอียดได้นะครับ ด้ามเป็นมิคาต้านะครับ ไม่ลื่น แล้วจุดเด่นก็คือหลายคนชอบครับ เพราะว่ามันสามารถจะถอดน็อตแล้วก็เปลี่ยนด้ามนี่เป็นวัสดุที่เราต้องการได้ อาจจะเป็นไม้เป็นเขาสัตว์เป็นอะไรก็แล้วแต่ประกบเข้าไปได้ครับ ถ้าต้องการเล่มย่อมลงมานะครับ อันนี้คือทักหนึ่ง นะครับ Tug 1เนี่ยเป็นมีดทรงปลายแหลมนะครับเป็น full tang เหมือนกัน ด้ามเป็น micarta เหมือนกันใบมีดย่อมลงมาประมาณ 4.5 นิ้วนะครับก็เป็นมีดที่กำลังใช้งานดีเลยสำหรับการเดินป่าที่ไม่ต้องตัดต้องฟันอะไรมากนักต้องการมีมีดติดตัวเป็น utility knife ครับถ้าอยากได้มีดเล่มเล็กที่แข็งแรงจริงจังนะครับก็อันนี้ครับ Rat 3 เป็นมีดที่มีใบมีดประมาณ 3.9 นิ้วนะครับ ด้าม micarta ตัวมีดก็จะบางลงกว่ารุ่นพี่ๆนิดนึงนะครับเพื่อให้คล่องตัวน้ำหนักเบาที่จริงมีดขนาดนี้เป็นมีดใช้งานที่ใช้งานแคมป์ได้ดีมากนะครับ ชำแหละ ตัดฟันต่างๆนะครับ จับถนัดมากนะครับมีร่องนิ้วแล้วก็ด้านบนก็จะมีหยักให้เกาะไม่ลื่น เหลาตัด เฉือนต่างๆนะครับจะจับตรงนี้ก็ได้จับตรงนี้ก็ได้ ถนัดมากตัวนี้คือ Rat 3 ครับ อย่างที่บอกครับว่ามีด Ontario ทุกรุ่นที่พูดมาเนี่ยเป็นมีดที่ทำในสหรัฐอเมริกาหมดเลยนะครับ จะมีข้อยกเว้นก็คือกลุ่มมีดพับครับ อย่างที่อยู่ในมือผมเนี่ยซึ่งเป็นมีดที่ผมใช้อยู่ก็คือ Rat 1 นะครับ Rat 1เนี่ยเป็นมีดพับง่ายๆเลยใช้งานง่ายๆใบเรียบ ใบมีดประมาณ3นิ้วเศษใช้งานได้ดีครับ มีดเล่มนี้จะทำในไต้หวันนะครับก็คุณภาพดีเป็นมีด ที่ใช้งานได้ที่ไม่ต้องกังวลนะครับ Ontario ครับเป็นบริษัทที่ผลิตมีดและเครื่องมือ มีมีดทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นมีด ต่อสู้ที่ใช้ในกองทัพนะครับทุกวันนี้ก็ยังผลิตมีดส่งกองทัพอเมริกาอยู่ มีดครัวมีดล่าสัตว์มีดตกปลามาเชเต้มีดทำสวน มีทุกอย่างนะครับ เขาเป็นบริษัทมีดและเครื่องมือครับ มีดที่ทำออกมาเป็นของใช้งานจริงๆไม่ได้มีอะไรประดิษฐ์ประดอยวิลิศมาหรา งานอาจจะไม่ได้เนียบมากแต่มันออกแบบมาให้เป็นมีดและเครื่องมือ มีหลากหลายแบบให้เลือกใช้ครับบริษัทเก่าแก่ขนาดนี้มันพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาทำของดีไม่งั้นก็คงไม่อยู่มา133 ปี ลองเข้าไปเลือกดูได้ครับมันต้องมี Ontario สักเล่มนะครับที่เหมาะมือคุณ